Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับย้ำคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับลุ้นกันทั้งสิ้น6รางวัลประจำวันนี้นะครับคำถามถามว่าสินเชื่อออมสินบ้านแลกเงินจากธนาคารออมสินให้วงเงินกู้สูงสุดเท่าไหร่ให้วงเงินกู้สูงสุดเท่าไหร่ระหว่างข้อ1 10ล้านบาทข้อ1 10ล้านบาทหรือข้อ2 20ล้านบาทหรือข้อ2 20ล้านบาทถ้าทราบคำตอบและด่วนนะครับส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อ1หรือข้อ2ตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้น6รางวัลประจำวันนี้ถ้าฟังไม่ทันก็เข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายคำถามเชิญได้เลยถ้าทราบคำตอบแล้วรีบส่งมาโดยด่วนนะครับส่วนช่วงนี้ครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนคุณผู้ฟังครับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนมอบรายได้สนับสนุนมูลนิธิชัยพัฒนานะครับโดยคุณยอดพจน์วงศ์รักมิตรรองกรรมการผู้จัดการบริหารและพัฒนาความยั่งยืนองค์กรบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนมอบรายได้จำนวน 200,000 บาทจากการจำหน่ายปฏิทินชุดบันทึกตามรอยพระบาทผ่านสภา Fresh and Easy Food Market โดยไม่หักค่าใช้จ่ายให้กับดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสนับสนุนกิจกรรมและโครงการต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อเร็วๆนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับศุภาลัยจับมือการบินไทยแจกโปรโมชั่นหรูได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนำโดยคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการและคุณกรกฎชาตสิงห์ผู้อำนวยการฝ่ายขายประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนตอกย้ำการเป็นพันธมิตรธุรกิจส่งโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนอภิสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่จองบ้านหรือคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ทั่วไทยกว่า 80 โครงการของศุภาลัยรับสิทธิ์ได้บินคู่บินฟรีไม่ต้องลุ้น สูงสุด 4 ที่นั่ง โดยบินตรงกับสายการบินไทยทั่วญี่ปุ่น เพิ่มความเป็นอิสระทุกการเดินทาง เนื่องจากสามารถเลือกเมืองได้ เลือกเวลาเดินทางเองได้ และรับเพิ่มส่วนลดณวันโอนมูลค่าสูงสุด 30,000 บาท เพื่อนำไปเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์และค่าส่วนกลาง 1 ปีแรก โปรโมชั่นสุดฟินเช่นนี้สำหรับการจองตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม จนถึง 30 กันยายน 2560 เท่านั้นนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1720 1720 และ www.supalai.com นะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ กรณีศึกษาจากทางบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับ เรื่องของการทำธุรกิจในอสังหาริมทรัพย์ และกรณีศึกษาการทำแคมเปญพิเศษ ในตลาดที่แข่งขันกันอย่างรุนแรงในช่วงนี้ด้วย ผมเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน คุณไตรเตชะตั้งมติธรรม ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณไตรเตชะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ครึ่งหลังของปีในฐานะ Developer เนี่ยคิดว่าอะไรคือความท้าทายที่รออยู่บ้างสำหรับครึ่งหลังของปี 60 ปีนี้ครับ
ครับมีหลายด้านนะครับคนมองว่าหนึ่งหลักๆเลยคนมองว่าตัวอัตราการกู้ไม่ผ่าน
ครับ อัตราการกู้ไม่ผ่านที่หลังๆเนี่ยตามข่าวก็คือดูเหมือนจะเยอะมากขึ้น
ตามข่าวดูเหมือนเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น
ครับ
concern ไหมเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาดูนะครับว่าถ้าลูกค้าจะกู้ไม่ผ่านเพิ่มขึ้นหนึ่งมันจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามองว่าปีนี้ปี17เนี่ยอัตราการกู้ไม่ผ่านของลูกค้าเราเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยลดลงแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจมองเทรนด์ระยะยาวมันอาจจะดูสูงขึ้นมาในช่วง 2-3 ปี
ครับ
แต่ว่าณปีนี้เนี่ยดูมันเป็นปัญหาที่น้อยลงแล้ว
ครับทีนี้อัตราการกู้ไม่ผ่านคุณไตรเตชะบอกว่าสำหรับลูกค้าศุภาลัยดูเหมือนว่าอัตราการกู้ไม่ผ่านเนี่ยลดลงนะคำถามคือเป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
ส่วนหนึ่งคือต้องมองว่าด้วยตัวลูกค้าเองนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีปัญหาส่วนหนึ่งคือลูกค้าที่ติดภาระหนี้สินจากรถยนต์คันแรก
อืม อ่า
นะครับซึ่งตอนนี้บางส่วนก็อาจจะ ผ่อนหมดแล้วหรือว่าเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้แล้วก็ตามหรือภาระหนี้เหลือไม่เยอะแล้ว
ครับ อืม
นะครับอันนั้นช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ส่วนที่สองก็คือลูกค้าที่ออกมาซื้อวันนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความกังวลต่างๆนานาจนมีช่วงพีเรียดสักปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันนิ่งจนเขาคิดว่าเขาออกมาซื้อบ้านได้นะครับคนที่ถึงมีกำลังซื้ออยู่แล้วสามารถกู้ได้
ครับ อืม
ตอนนี้ออกมาซื้อมากขึ้น
ครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ความจริงที่ว่า ถึงเศรษฐกิจจะไม่ได้ดีมากนักแต่ลูกค้าที่เป็นคนระดับกลางกินเงินเดือน
อืม
ไม่ได้มีปัญหา
ครับ
นะครับอย่างแย่ก็อัตราเงินเดือนอาจจะขึ้นน้อยหน่อย
อ่า
แต่ปัญหาเรื่องต้องห่วงการตกงานเนี่ยเราไม่ได้ต้องห่วงเรื่องนั้นกัน
ครับ เรียกว่ากลุ่มมนุษย์เงินเดือนระดับกลางขึ้นไปน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆของศุภาลัยจำกัดมหาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วผมเชื่อว่าคงเป็นเช่นเดียวกับทุก developer นะครับ หรือกระทั่งธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็ตาม
ครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวแปรแรกเรื่องของอัตราการไม่อนุมัติสินเชื่อของธนาคารเอาเข้าจริงๆแล้วของคนอื่นเป็นไงไม่แน่ใจแต่ของศุภาลัยเนี่ยมีอัตราการถูกปฏิเสธน้อยลงนะครับ
ครับ
ต่อมาเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีที่เขาบอกว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นน่ะมันอาจจะส่งผลต่อกำลังซื้อของลูกค้าเพราะว่าลูกค้าอาจจะกำลังซื้อลดลงอันเนี้ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ท้าทายคาดว่าจะมาท้าทายในช่วงครึ่งหลังของปีไหมเรื่องดอกเบี้ย
ตอนแรกเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วมองมาปีนี้ทุกคนเชื่อว่าดอกเบี้ยขึ้นแน่นอน ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้เห็นคือดอกเบี้ยลดลง
ใช่
นะครับ มันก็ทำให้เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับทางลูกค้าที่อยากจะออกมาซื้อวันนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่านอกจากดอกเบี้ยกระทั่งปลายปีที่แล้วก็เป็นหนึ่งในช่วงที่ต่ำที่สุดสำหรับการกู้ซื้อบ้านนะครับ ที่เราเคยเห็นในช่วงหลายปีหลังแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ต่ำลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยในด้านนี้ช่วยได้ ผมไม่ได้คิดว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าแนวโน้มรัฐบาลอยากให้ดอกเบี้ยลงก็จะบอกว่าปลายปีนี้จะมีการขึ้นเยอะแยะมากมายคงไม่ใช่นะครับ
ครับ
แต่ถึงจะมีการปรับขึ้นอย่างแย่ก็คงไม่เกินสิ่งที่เป็นปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับนะเพราะ
เพราะฉะนั้นคงเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับลูกค้าอยู่
ครับมุมมองก็คือไม่เชื่อว่าในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยดอกเบี้ยจะขึ้น
ใช่ครับ
และถึงแม้ถ้าจะขึ้นจริงก็อาจจะกลับไปแถวๆใกล้เคียงกับช่วงปลายปีที่แล้ว
คงไม่เกินนั้น
ดังนั้นนะครับอัตราการปฏิเสธการปล่อยสินเชื่อของแบงก์ของศุภาลัยก็ลดลงเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยก็มองว่าไม่น่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วอะไรคือความท้าทายที่รออยู่ขอตัวแปรเดียวครับคุณไตรเตชะ
คงเป็นการแข่งขันนะครับ
การแข่งขัน
การแข่งขันระหว่าง developer รายใหญ่กันเอง คือต้องมองว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนไป 4-5 ปีที่แล้วเราเห็นการแข่งขันค่อนข้างดุเดือดจากทุก player
ครับ
รายใหญ่ รายเล็ก รายกลาง วันนี้เนี่ยจะเห็นว่าการแข่งขันเป็นของรายใหญ่ๆ ชนกันเองมากขึ้น
ช้างชนช้างชนกันเองมากขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่าทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยไม่ได้ปล่อยสินเชื่อทำโครงการ
ครับ
ให้กับ developer รายย่อย แปลว่ามันก็เหลือแต่ developer รายใหญ่ที่จะทำโครงการแข่งกัน เป็นผลประโยชน์ของลูกค้าเต็มที่เลย เพราะทุก developer ก็ต้องนำสินค้าที่ดีที่สุด ทำเลที่ดีที่สุด ราคาที่รีดกันมาแล้วว่าราคานี้แหละทำให้แข่งขันได้
ครับ
นำออกมาสู้กัน
ในเมื่อมองว่าการแข่งขันจะคึกคักดูเดือดเข้มข้นขึ้นในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะกับรายใหญ่ๆชนกันช้างชนช้างเนี่ยนะครับเขาแข่งกันด้วยอะไรแบรนด์ตัว Product สินค้าที่มีความแตกต่างหรือเป็นเรื่องของโปรโมชั่นกันแน่ครับคุณไตรเตชะ
คงต้องเป็นทุกองค์ประกอบมาผสมกันนะครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแบรนด์อันนี้ถือว่าสูสีใช่ไหม
แบรนด์ ครับตัวแบรนด์เนี่ยผมคิดว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับเหตุผลที่รายใหญ่ๆเนี่ยฉีกตัวออกมาจากรายเล็กก็ด้วยแบรนด์เนี่ยแหละ
ครับ
นะครับทำอย่างไรให้เป็นที่น่าเชื่อถือของลูกค้าคือลูกค้าจะนำเงินก้อนที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตเขานะครับมาฝากไว้กับเรา
ครับ
เพื่อให้เราสร้างบ้านในฝันให้เขาแน่นอนว่า ถ้าเป็น developer รายเล็กๆก็อาจจะได้รับความน่าเชื่อถือน้อยหน่อย
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรายใหญ่ชนกับรายใหญ่เนี่ยแบรนด์ต่อแบรนด์มันก็ใหญ่พอๆกันอันนี้อาจจะดูความได้เปรียบเสียเปรียบยากหน่อยหรือเปล่าคุณไตรเตชะ
ถ้ามองในมุมนั้นใช่ครับ
อ่า
รายใหญ่เนี่ยความได้เปรียบเสียเปรียบอาจจะมีบ้างแต่คงไม่ได้มากนักนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบรนด์ต้องบอกว่าสูสีนะ
สูสี
ระหว่างรายใหญ่กับรายใหญ่นะครับทีนี้ขยับไปดูเรื่องของตัวความแตกต่างทางด้าน
ครับ
Product ระหว่างรายใหญ่กับรายใหญ่ด้วยกันเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหมหรือว่าหาความแตกต่างได้ยากครับ
ตอนนี้จริงๆต่างน้อยลงเรื่อยๆด้วยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือมันคงแล้วแต่ว่า positioning ที่ลงด้วยนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยทุก developer ก็มุ่งมาในลักษณะเดียวกันรูปลักษณ์โครงการที่ตอนนี้ลูกค้านิยมเป็นสไตล์โมเดิร์น
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นแทบทุกแบรนด์นะครับยกเว้นบาง
อ่า
position ที่อาจจะลงในทำเลที่ต่างไปอาจจะมีการปรับรูปแบบสินค้าบ้าง
ครับ
ที่จับ niche market อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าตัว product ต่างๆถ้านับตัวบ้านอย่างเดียวคล้ายกัน
อืม
นะครับการบริการการดูแลชุมชนตอนนี้ทุกคนพัฒนาเรียกว่าออกมาในมุมที่ดีมากๆแต่ใกล้เคียงกันมาก
ครับ ดีมากๆแต่ใกล้เคียงกันมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองความแตกต่างได้ยากหน่อยนะ
ครับตัวที่จะฉีกได้มากหน่อยอาจจะเป็นเรื่องด้านราคา
อืม
นะครับที่แล้วแต่ในทำเลแล้วแต่สินค้าที่ developer เลือกมาลงจะเป็นทำเลเดียวกันจะเป็นบ้านแฝดหรือจะเป็นทาวน์โฮมหรือจะเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ อ่า
ที่จะทำให้ราคามันฉีกต่างกันได้บ้าง
ครับจริงๆถ้าถามผู้บริโภคนะจะเป็นลักษณะที่ชอบใครก็ซื้ออะ <laughs> แล้วแต่ชอบอะใช่ไหม
ใช่ครับ ปกติแล้วลูกค้าเนี่ยจะเลือกว่าในทำเลนี้นะครับมีแบรนด์ไหนบ้างแล้วเขาอาจจะตัดแบรนด์ที่เขา
อ่า
negative หรือไม่ได้ชอบออกไป
ครับอ่า
นะครับถ้าเหลือแบรนด์ที่เขาโอเคขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมาเลือก
ครับ เอาละครับอันนี้ก็ถือว่าแตกต่างกันน้อยหน่อยแล้วแต่ชอบนะถ้าเป็นเรื่องของตัวความแตกต่างในเรื่องของ
ครับ
Product สินค้านะครับทีนี้ขยับมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับเรื่องของการแข่งขันที่ดูเหมือนว่าจะยิ่งคึกคักมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับนั่นคือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นเนี่ยถือว่าจะแข่งกันเยอะจะแข่งกันแบบกระจายไหมในช่วงครึ่งหลังของปีครับ
คงเห็นพอสมควรนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไตรมาส
อืม
3นะครับซึ่งผมคิดว่าปีนี้
ครับ
developer หลายรายอยากจะนำโครงการมา launch ในไตรมาส 3นะครับคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมคิดว่าลูกค้าโชว์ให้เห็นว่า
ครับ
มีความต้องการในการซื้อที่อยู่อาศัยค่อนข้างมาก
สัญญาณมันออก
สัญญาณมันออกค่อนข้างชัดนะครับจริงถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งในช่วงที่บรรยากาศในการซื้อผมว่าดีที่สุดในช่วงหลายปีหลังเลย
ครับ ดีที่สุดในช่วงหลายๆปีเลยแหละครับ
ใช่ครับ
งั้นขอไปดูกรณีศึกษาโปรโมชั่นล่าสุดของทางศุภาลัยจำกัดมหาชนหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เห็นทางศุภาลัยไปจับมือกับการบินไทยแจกโปรโมชั่นหรูเลยอะไรนะได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนที่มาที่ไปเป็นยังไงไปจับมือกับการบินไทยได้ยังไงครับ
ครับเราก็ มองหาพันธมิตรทางธุรกิจนะครับที่คิดว่าตอบโจทย์ให้ลูกค้าเรานอกจากลูกค้าเราเป็นกลุ่มที่แน่นอนต้องการที่อยู่อาศัยเป็นบ้านหลังแรกและหลังเดียวแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังมีความต้องการที่จะ enjoy lifestyle ด้านอื่นๆด้วย
อืม
นะครับทำอย่างไรให้ลูกค้าได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดเราก็ลองหาพันธมิตรที่เราติดต่อได้นะครับก็มาคลิกที่ทางการบินไทย
ครับ อืม
นะครับซึ่งแน่นอนเป็นแบรนด์ที่คนไทยเชื่อถือมากที่สุดในแง่ของสายการบินอยู่แล้ว
ครับ
เราก็คิดว่าลูกค้าเราอยากจะไปพักผ่อนที่ไหนหลังจากที่เขาตกลงเลือกบ้านที่เขาอาจจะ happy ที่สุดแล้วนะครับกับโครงการของศุภาลัย
ครับ
ปกติเราก็จะได้ยินว่าลูกค้าอยากจะไปญี่ปุ่น
ที่ยอดนิยมอันดับต้นๆของคนไทยเลยในช่วงนี้นะ
ครับ ผมเรียกว่าอันดับหนึ่งได้เลยนะฮะไม่ยากนะครับ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการโคการบินไทยว่าสำหรับลูกค้าของศุภาลัยนะครับที่ ซื้อบ้านพร้อมอยู่
อืม
นะครับจาก80กว่าโครงการของเราเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
ก็จะได้รับสิทธิ์บินคู่นะครับ
อืม
อย่างน้อยเป็นคู่ก็คืออย่างน้อย2ที่นั่ง
อ่า
ไปได้หลายๆ destination ทั่วญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็บินกับการบินไทย
อืมนะ
นะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้าหลายคนพอเราเริ่มมีพูดออกไปบ้างเนี่ยลูกค้าหลายคนตื่นเต้น
ครับ อาๆครับ
แล้วก็อยากจะไปนะครับ
นะนี่คือโปรโมชั่นได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนนะครับคุณไตรเตชะบอกว่าเป็นอภิสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่จองบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ทั่วเมืองไทยของศุภาลัยกว่า
ครับ
80 โครงการถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นโครงการที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่ใช่ไหม
ครับ
เห็นบอกว่ารับสิทธิ์บินคู่บินฟรีไม่ต้องลุ้นและมีโอกาสลุ้นสูงสุดถึง4ที่นั่งเหรอครับคุณไตรเตชะ
ครับอันนี้ก็แล้วแต่ขนาดบ้านที่ซื้อนะครับกระทั่งลูกค้าซื้อบ้านหลังเล็กที่สุดสมมติเซเป็นทาวน์โฮม
อ๋อ ครับ
2ชั้น
อ่า
นะครับราคาอาจจะไม่ถึง2ล้านบาทด้วยซ้ำนะครับก็ได้บินไปญี่ปุ่น2ที่นั่ง
ครับ อืม
นะครับถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่อาจจะได้ถึง4ที่นั่ง
ครับ
ก็เป็นได้ใช่ครับ
เห็นบอกว่าโปรโมชั่นเนี้ยของศุภาลัยที่ไปจับมือกับการบินไทยได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนเนี่ยสามารถเลือกเมืองไหนที่ญี่ปุ่นก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับได้หลาย destination เลยนะครับ
อ่า
แน่ๆเลยก็มีโตเกียวโอซาก้าพวกนี้ฟุกุโอกะพวกนี้มีหมดเลยนะครับ
อ่า ครับนะเลือกเมืองใดๆในญี่ปุ่นก็ได้และเลือกเวลา เดินทางเองก็ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษจริงๆคือปกติแล้วบอกว่าพอเป็นโปรโมชั่นบินกับสายการบินไหนก็ตามจะมีการกำหนดว่าต้องบินในช่วงเวลานี้เท่านั้นช่วงนี้ไม่ได้ช่วงนั้นไม่ได้
อา ครับ
นะครับแล้วก็ fix หลังจากนั้นเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
อา
ของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
นะครับต้องบอกว่าเป็นอิสระทุกการเดินทางเลยสำหรับโปรโมชั่นนี้สามารถเลือกเมืองจะไปญี่ปุ่นที่เมืองไหนก็ได้เลือกเวลาเดินทางเองก็ได้
ครับ
แล้วก็ลุ้นรับเพิ่มส่วนลดณวันโอนสูงสุดถึง 30,000 บาท จะได้เอาส่วนลดเนี้ยไปช็อปญี่ปุ่นใช่ไหมคุณไตรเตชะ
ครับ ครับครับใช่ครับ
นะฮะอันนี้คือสิทธิพิเศษนะครับ แล้วตกลงโปรโมชั่นนี้ได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนของศุภาลัยที่ไปจับมือกับการบินไทยเนี่ยนะครับโปรนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ครับเนี่ย
สำหรับการจองตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับถึง 30 กันยายนนี้ครับ
ครับตั้งแต่ 1 กรกฎาคมจนถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับไม่ใช่ว่าลูกค้าพูดถึงว่าได้แค่ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวนะครับนอกจากนั้นแล้วลูกค้าแน่นอนซื้อบ้านนะครับก็ยังมีการฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็ค่าส่วนกลางใน1ปีแรกด้วย
ที่เคยได้เดิมก็ยังได้อยู่นะ
นะครับ ก็ยังได้อยู่
แล้ว 80 โครงการของศุภาลัยซึ่งเป็นโครงการสร้างเสร็จพร้อมโอนเนี่ยนะครับกระจายอยู่แถวๆไหนบ้างครับเนี่ยคุณไตรเตชะ
ต้องเรียนว่าทุกที่เลยนะครับตั้งแต่ทางเหนือสุดนะครับเชียงใหม่เลยนะครับ
ครับ
ลงมาจนถึงภูเก็ตก็ยังมีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชศุภาลัยนอกจากเป็น developer ที่ทำในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะครับ
ครับ
ทั้งแนวราบแล้วก็คอนโดมิเนียมเนี่ยยังอยู่ในอีก 11 จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้ววันนี้นะครับ
นะต้องบอกว่ามีครอบคลุมทั้งแทบจะครบทุกภูมิภาคจะใช้คำนี้ก็คงจะว่าได้นะครับ
ใช่ครับทุกจังหวัดใหญ่ๆครับ
สำหรับแคมเปญนี้ นะทุกจังหวัดใหญ่ๆนะครับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนที่ศุภาลัยไปจับมือกับการบินไทยนะครับคุณไตรเตชะคาดหวัง feedback ที่จะมีกลับมาจากโปรโมชั่นนี้เอาไว้แค่ไหนยังไงครับ
ครับจริงๆคงไม่ใช่คำว่าคาดหวังแล้วนะครับถึงวันนี้เนี่ยเราเห็น
ครับ
feedback จากลูกค้าแล้วแล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจในโปรโมชั่นนี้ค่อนข้างมาก นะครับผมคิดว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าการที่เราร่วมมือกับพันธมิตรที่ดีมากๆอย่างการบินไทยเนี่ยทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าเราได้ดีขึ้นทั้งในแง่ของที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่เขาสามารถไป enjoy ในด้านการท่องเที่ยวต่อเนื่องได้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับสำหรับโปรโมชั่นล่าสุดของศุภาลัยได้บ้านได้บินฟินไกลทั่วเจแปนจะเข้าไปดูรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับที่ www.supalai.com นะครับหรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1720 ครับ
นะครับ1720นะครับศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์หรือว่า www.supalai.com นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณไตรเตชะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับมาคุยให้ฟังแล้วก็มาสะท้อนถึงเรื่องของแคมเปญการตลาดนะครับในภาวะการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่แข่งขันกันอย่างคึกคักเข้มข้นเลยคุณผู้ฟังครับปตท.สผ.ครับก็ชวนพนักงานทำความดีร่วมบริจาคโลหิตบริจาคโลหิตเพียง1ครั้งสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ถึง3คนบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.จึงชักชวนผู้บริหารและพนักงานร่วมบริจาคโลหิตในกิจกรรม PTT EP Save Life อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 9 ซึ่งในครั้งนี้ได้โลหิตถึง 49,950 ซีซีโดยได้ส่งมอบให้แก่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะขาดแคลนโลหิตต่อไปด้วยก็ขอแสดงความชื่นชมปตท.สผ.จำกัดมหาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราและอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามกันก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนส่วนพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่นี่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647